สวัสดีครับพบกับ Arm probike นะครับวันนี้ผมพามาชม BMW S1000RR นะครับปี 2019 นะครับคันนี้สีเดิมโรงงาน ขาวแดงดำ เราไปดูของแต่งรอบคันกันสวยๆนั่นเลย มาดูชิ้นแรกเลยนะครับ ท่อ AKRAPOVIC นะครับ ไทเทเนียมสวยๆเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Y ไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมแท้เลย ชิ้นต่อไปนะครับเกียร์โยงของ BMW นะครับพร้อมกับการ์ด pure carbon ข้อเฟรมนะครับเป็น pure carbon สวยๆเลยนะครับ มาดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปเป็นการ์ดหม้อน้ำครับของ Evotech อุดกระจกนะครับของ Devil พร้อมกับน็อตโปโบและชิวหน้าซีโร่ครับ เป็นไงครับ รถเอี่ยมทุกจุดเลยนะครับมาพร้อมกับไมล์ 23,000 โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับใหม่เอี่ยม คันนี้มีกันดีดหลัง pure carbon ด้วยนะครับ